สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็จบลงไปแล้วนะครับ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนประเภทหญิงนะครับ ที่ทีมชาติไทยหรือชบาแก้วของเรา วันนี้นะครับลงสนามในเวลา 19:30 น.พบกับทีมชาติเวียดนามเจ้าภาพนะครับ ซึ่งตามคาดหมายครับผู้ชมเวียดนามเข้ามาเต็มสนาม นะครับ ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญนะครับของเวียดนามเลยในการแข่งขันกับทีมไทยในวันนี้นะครับ ผลปรากฏว่านะครับทีมไทยเราพ่ายแพ้ไป1-0นะครับ โดยเวียดนามนะครับได้ประตูนำประตูชัยนะครับจากเจินทีตูเต้านะครับในนาทีที่ 36 ซึ่งทำให้เวียดนามนะครับกลายเป็นอันดับหนึ่งนะครับของกรุ๊ป A นะครับหลังจาก เฉือนเอาชนะเราไปได้1-0นะครับ ตลอดเกมนะครับมีเพียงช่วงแรกๆครับที่ทีมไทยเราเนี่ยสามารถเล่นได้ดีนะแต่ว่าหลังจากที่นาทีที่ 15-20 เป็นต้นไปแล้วเนี่ย ทางเวียดนามก็แสดงเห็นชัดเจนครับว่าเขามีความเร็วนะครับแล้วมีความแข็งแกร่งมากกว่าเรา อันนี้ต้องยอมรับครับ ซึ่งน้องๆก็พยายามนะครับเล่น นะครับตามแผนการหรือแท็กติกของโค้ชอย่างเต็มที่ ซึ่งดูแล้วนะครับ อิเคดะน่าจะให้นักเตะของเราเนี่ยเล่นในลักษณะประคองเกม จะเห็นได้จากว่าการแทงขึ้นบนมีน้อยครับ แล้วครึ่งแรกมีปัญหาตรงบริเวณแดนมิดฟิลด์ด้วยนะครับ ซึ่งโล่งเหลือเกิน แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะพยายาม ครองบอลนะครับอยู่ในแดนหลังนะครับให้มากที่สุด นะครับ การเล่นแบบนี้ทำให้เราไม่สามารถที่จะบุกทะลุทะลวงขึ้นไปได้เลยนะครับ ทำให้ประสิทธิภาพในแนวรุกของเราเนี่ยแทบจะไม่ ได้มีโอกาสนะครับเข้าไปยิงมากนัก ส่วนทางด้านเวียดนามเองนะครับ ก็ ขึ้นเกมทางด้านปีกเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เขาก็สามารถได้ประตูจริงๆครับด้วยการครอสเข้ามาแล้วก็นักเตะ ทีมชาติเวียดนามที่อยู่บริเวณหน้าประตูก็สามารถวอลเล่เข้าไปได้นะครับ ถือว่าเวียดนามมีความแข็งแกร่งจริงครับ อันนี้ต้องยอมรับกันแล้วครับ ส่วนนักเตะทีมชาติไทยเรานะครับ อาจจะด้วยแท็กติกด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย ที่เคดาเองเนี่ยพยายามที่จะประคองเกมมากกว่า ที่จะพยายามบุกเอาชัยชนะ ก็ต้องเห็นใจนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดูแล้วในสนามน่าจะมีอากาศร้อนมากพอสมควร ถึงแม้ว่าจะแข่งขันกันในเวลา 19:30 น.แต่เท่าที่ดูเหงื่อนะครับ ดูสภาพร่างกายของนักเตะเราแล้วเนี่ย ก็เห็นท่าทีอิดโรยความเหนื่อยล้าอย่างชัดเจนครับ แสดงว่าภูมิอากาศก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านเราเท่าไหร่ครับ ก็มีความร้อนสูง เป็นลักษณะร้อนชื้นในหน้าฝนนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ เรานะครับ ทั้ง ดูแล้วความแข็งแรงความฟิตเนี่ยทีมชาติเวียดนามเขามีเหนือกว่าเราจริงๆครับ ก็ถือว่านะครับการแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นการแข่งขันที่เราแพ้ก็ไม่เสียหายมากครับ เพราะว่าเราก็ยังเข้ารอบอยู่ในอันดับที่2นะ เรารอลุ้นนะครับที่จะเจอกับ ทีมอันดับที่1นะครับของกรุ๊ป B นะครับว่าจะเป็นทีมไหนซึ่งเขาแข่งขันช้ากว่าเรา นะครับ เดี๋ยวเรารอดูว่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือไม่ ซึ่งทีมชาติฟิลิปปินส์เป็นแชมป์เก่านะครับ ซึ่งมีนักเตะ ลูกครึ่งนักเตะ ของฟิลิปปินส์เนี่ย ค่อนข้างที่จะมี รูปร่างนะครับที่ดีแล้วก็ มีความแข็งแกร่ง ซึ่งฟิลิปปินส์เองเขาเป็นแชมป์เก่านะครับ ดังนั้นนะครับการเจอกับอันดับหนึ่งของกลุ่ม B ก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะ ลำบากนะ ลำบากไม่แตกต่างเจอกับเวียดนามเลย และส่วนเวียดนามเองครับก็มีโอกาส จะเจอนะครับ ระหว่างเมียนมาหรือออสเตรเลียรุ่นU23นะครับก็ไม่ง่ายเหมือนกัน นะครับ ครั้งนี้นะครับ ถ้าทีมไทยเราเนี่ยนะครับ ต้องการที่จะทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ คือแข่งกันนะครับวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะครับ คือในรอบตัดเชือกหรือรอบรองชนะเลิศ ทีมชาติไทยเราจะเจออันดับหนึ่งของกลุ่ม B ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นฟิลิปปินส์ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ยังไม่แน่นอนนะ ทั้ง 3 ทีมยังมีโอกาสเบียดที่ 1 ที่ 2 ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์เมียนมาหรือว่าออสเตรเลีย เราเจออันดับหนึ่งนะครับของกลุ่ม B แน่นอนในวันที่ 16 ซึ่งนะครับ ทางโค้ชอิเคดะเนี่ยผมคิดว่านะถ้าเล่นไปในเกมในแผนการเล่นแบบนี้เนี่ย มีโอกาสที่เราจะพลาด นะครับ อย่างที่อิเคดะประกาศออกมาว่าจะเอาแชมป์อ่ะ ผมคิดว่าจะต้องปรับแท็กติกการเล่นขนาดใหญ่เลย นะครับ โดยเฉพาะนะทีมนี้เป็นทีมที่เป็นนักเตะที่เพิ่งเอามารวมกันใหม่ๆ หลายตัว และเป็นนักเตะเกณฑ์เฉลี่ยอายุยังน้อยครับ อายุ 20 เป็นต้น เพื่อจะเตรียมการสำหรับอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ เพราะว่าเราเพิ่งตกรอบนะชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก และเราพลาดโอกาสไปฟุตบอลโลกเรียบร้อยแล้วนะครับในปี 2027 ดังนั้นนะครับทีมนี้นะที่เตรียมไว้เนี่ยเป็นนักเตะอายุน้อยถือว่าดีครับ ผมถือว่าทำถูกต้องแล้ว ตอนนี้ เราจะได้แชมป์หรือพลาดแชมป์ผมคิดว่าก็ไม่เกิดความเสียหายอะไรมากมาย เพราะว่าเส้นทางยังต้องเดินอีกไกล นะครับ ค่อยๆเสริมทัพไปแล้วผมคิดว่าชบาแก้วชุดนี้เนี่ย ยังมีอนาคตอีกไกลครับ แต่ว่าทางด้าน weight training หรือกล้ามเนื้อหรือว่าความแข็งแรงเนี่ย ผมคิดว่าควรจะเพิ่มทางด้านความฟิตด้วย เพราะว่าน้องๆเขายังอายุยังน้อยนะ เห็นได้ชัดเจนว่าเกณฑ์เฉลี่ย ของทีมชาติเวียดนามเขาอายุมากกว่าเรา แต่นะครับความแข็งแกร่งเขาวิ่งไม่มีหมด เขามีความแข็งแกร่งในแรงปะทะในลูกเลี้ยงกินตัวในลูกตัดบอลเนี่ยเหนือกว่าเรา ซึ่งสไตล์เวียดนามระยะหลังมาหรือที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ระยะหลังแล้วครับ เขาเล่นถึงลูกถึงคนอยู่แล้ว นะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เขาสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ในทีมชายนะครับ เขามาเจอทีมหญิงแบบนี้นะครับทำให้เขามีเกิดความฮึกเหิม เวียดนามเนี่ยถ้าเขาได้เกิดฮึกเหิมขึ้นมาแล้วก็ยากครับเล่นกับเขาเพราะว่า เขาจะเล่นดุดันมาก นะครับเราอ่านสไตล์เขาออกเลย แต่เวียดนามจะโดนสกัดในรอบรองชนะเลิศนะครับ หรือไม่ เดี๋ยวเราก็รู้กันครับวันที่ 16 ทีมชาติไทยเราเนี่ย นะครับ ตอนนี้ก็ต้องเตรียมการให้ดีเพื่อจะแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ต้องผ่านให้ได้นะ โดยเฉพาะถ้าเราไปปะทะกับฟิลิปปินส์เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าของแข็งโป๊กเลยครับ อดีตแชมป์ฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีนักเตะ ที่เป็นลูกครึ่งอยู่หลายคนนะ แล้วเขาเล่นแข็งแกร่งนะ โดยเฉพาะทีมเราเป็นทีมน้องๆที่อายุน้อยด้วย ดังนั้นนะครับ แผนการเล่นของอิเคดะเนี่ย จะต้องนะครับทำให้นักเตะของเราเนี่ย นะครับสามารถต่อสู้กับทีมแบบนี้ได้ ซึ่งเท่าที่ผมมองนะครับว่า จะสามารถเอาชนะเขาได้เนี่ย เด็กเราจะต้องเล่นเล่นลักษณะเดินหน้าครับ ถ้าไปเจอทีมแข็งแกร่งกว่าเรานะครับ ถ้าเราไปตั้งรับเนี่ย เรายิ่งยุบครับ โดนหนักด้วย นะครับ ไม่ใช่ว่าการเปิดแรกนะ แต่ผมสังเกตดูว่าจังหวะที่เราควรจะบุกได้แล้วเราไม่บุก ปัญหาของเกมที่แล้วเนี่ยนะครับ คือการจับบอลหลายจังหวะการล็อกบอลเนี่ย เกมนี้ไม่ค่อยมีครับ แต่การจ่ายบอลขึ้นข้างหน้าเนี่ย ยังไม่กระจายนะส่วนมากจะมาทางซ้ายมือมากกว่า ถ้าด้านขวามือเนี่ยเราตั้งใจที่จะไม่ค่อยปล่อยบอลไป นะครับทำให้ รูปแบบเกมทำให้เวียดนามเขาจับทางได้ ทำให้เราไม่สามารถขึ้นเกมด้านหน้าได้เลยโดยเฉพาะปีก วันนี้ปีกทั้งสองข้างเนี่ย โดนบล็อกไว้ทั้งหมดครับ โดยเฉพาะครึ่งแรก ครึ่งหลังเราเปลี่ยนนะครับเบอร์21กับเบอร์20นักเตะ นะครับชบาแก้วจากชลบุรีลงมาปีกทั้งสองข้าง ผมคิดว่าลงมาช้าเกินไป ช่วยอะไรไม่ได้ ในขณะที่ศูนย์หน้านะเมดิสันเจแคททีนเนี่ย นะครับเขาก็แทบจะหมดแรงแล้ว นะครับ เพราะว่ายืนอยู่ตัวเดียวจริง ไม่มีใครช่วยเก็บบอลแล้วเขาต้องลงมาเก็บบอลเอง ซึ่งปัญหาเราคือมิดฟิลด์เกมรุก บริเวณกลางสนามเรา drop มาก แล้วปีกเราก็ไม่สามารถจะทำเกมได้เลย ดูไปดูมานะเกมนี้เหมือนเราทำเกมไม่ได้เลยครับ ทำเกมไม่ได้เลย เราเคาะบอลไปบริเวณแดนหลังเราเท่านั้นครับบริเวณวิงแบ็กเซนเตอร์แบ็กเท่านั้นนะ ที่เหลือพอจะจิ้มเข้ามาขึ้นปีกก็ขึ้นไม่ได้ เข้ากลางก็ไม่มีมิดฟิลด์ นะครับ พอครึ่งหลังมาเนี่ยนะครับพยายามอุดบริเวณมิดฟิลด์แล้ว การเล่นก็ยังไม่เป็นระบบ นะครับ แทงบอลไม่รู้กัน และเวลาจ่ายบอลเนี่ยนะครับ ส่วนมากจะจ่ายบอลแบบก้ำกึ่ง หรือยังไม่แม่นยำ นะครับ ไม่พยายามจ่ายบอลเข้าหาตัวเพื่อนนะทำให้ เวียดนามเนี่ยเขามีความเร็วมากกว่าเรา การที่เรานะครับจ่ายบอลห่างตัวเนี่ยคือพอๆกับจ่ายบอลให้เวียดนามแหละครับ ดังนั้นเกมที่ผ่านมาที่จบลงไปในเมื่อกี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเราจะแพ้เวียดนามทุกด้าน แพ้เวียดนามทุกด้าน แต่โชคดีที่ผู้รักษาประตูและกองหลังเราเนี่ยยังพลาดน้อยอยู่ ทำให้เราเสียประตูนะครับ เพียงหนึ่งประตู ก็ต้องขอชมเชยน้องๆทุกคนครับที่ช่วยกันเต็มที่ วันนี้นะครับผมเห็นก็ถือว่าเราเล่นเต็มที่แล้วครับตามแท็กติกโค้ช แต่ผมคิดว่าการเจอกับ ทีมอันดับหนึ่งของกรุ๊ป B ในวันที่ 16 เนี่ยโค้ชอีเคดะจะต้องปรับเปลี่ยนแท็กติกโดยด่วนเลยนะครับ ถ้าไปแบบนี้มีสิทธิ์ ที่จะได้ชิงที่ 3 ครับ การที่เข้าชิงชนะเลิศต้องดุดันมากกว่านี้ ดุดันมากกว่านี้อย่างไรอันนี้ผมไม่รู้ครับต้องถามสตาฟโค้ชว่า หนึ่งนะครับเรามีแผนรองรับซ้อมกันมาหรือไม่แล้วก็เรามีตัวผู้เล่น ที่อยู่บริเวณมิดฟิลด์นะครับสนับสนุนเกมบุกได้มากกว่านี้ไหม แต่ถ้าเล่นแบบนี้เนี่ย มันเหมือนเล่นรอแพ้ เพราะเวลาที่เราเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งกว่านะครับอย่างเวียดนาม หรือถ้าไปเจอฟิลิปปินส์นะ ถ้าเราไปตั้งรับแบบนี้เนี่ยเขาสามารถบดขยี้เราได้เลย เพราะว่าเราไม่มีพิษสงบริเวณนะครับมิดฟิลด์แดนรุก ที่จะจ่ายขึ้นหน้าให้กับศูนย์หน้าเราได้เลย บอลไม่ถึง ศูนย์หน้าเลยนะครับวันนี้ บอลเราไม่ถึงเลย นะครับถึงขั้นว่าเราแทบจะไม่ได้ทำประตูเลยวันนี้ ก็น่าเสียดาย ที่จริงแล้วนะถ้าเราไม่ตั้งรับมากเกินไป พยายามเน้นเกมขึ้นมาแดนมิดฟิลด์แดนรุกมากกว่านี้ ผมคิดว่าน่าจะสนุกกว่านี้แต่เราเล่นเหมือนเราไม่สู้เขาหรือสู้เขาไม่ได้ที่จริงเราน่าจะลองสู้สักระยะหนึ่งสักช่วงหนึ่ง แต่นะครับจนถึงท้ายเกมเราก็ยังไม่มีเกมบุก ถึงแม้ว่าเราจะส่งปีกเข้ามาใหม่นะทั้งสองด้าน แต่มันก็ยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะทำประตูเวียดนามได้ครับ ก็แสดงว่าเวียดนามชุดนี้เขาเตรียมการมาดีเขาศึกษาแผนการเล่นทีมไทยเรานะครับทำให้เขาสามารถบล็อกทุกทาง เราไม่สามารถที่เขาทำประตูเขาได้เลย ผมต้องพูดในคลิปที่แล้วก่อนจะลงแข่งขันว่านะครับว่า คู่นี้เป็นการพิสูจน์กันระหว่างว่าเกมรับของใครเนี่ยจะดีกว่ากัน ถ้าเกมรับของใครพลาดคนนั้นแพ้ นะครับก็ออกมางั้นจริงคือเวียดนามเขามีเกมรับที่ดีกว่าเราเขาศึกษาเกมเราดีกว่า เราไม่สามารถทำเกมขึ้นด้านปีก ซึ่งเราเด่นในการทำเกมด้านปีกครับ ทีมนี้นะครับน้อยครั้งนักจะแทงเข้าไปตรงแดนกลาง นะครับส่วนมากแล้วจะออกไปทางปีก นะครับแล้วก็ทางเวียดนามนะครับเขาสามารถนะครับ ใช้นะครับจังหวะในการเล่นที่รวดเร็วกว่า สามารถเอาชนะ นะครับเปิดช่อง แนวรับของเราได้เขาสามารถทำประตูเราได้เป็นประตูชัย แต่โดยรูปเกมโดยรวมแล้วเนี่ยเวียดนามเนี่ยเขาบุกเราเยอะมาก ก็ยังถือว่าดีครับที่แพ้เพียง1ประตู นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับแมตช์นี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเรามากหรอก นอกจากทำให้เราได้ที่2ของสาย ซึ่งที่แท้จริงแล้วนะ การผ่านเข้าไปไม่ว่าจะเจอกับเมียนมาเจอกับออสเตรเลียU23หรือเจอกับ ทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ย ผมคิดว่าไม่แตกต่างกันนัก จะได้ที่1หรือที่2ไม่แตกต่างหรอกครับ การที่จะเตรียมการตอนนี้คือ กลับไปนะทำให้ร่างกาย น้องๆเขาสดชื่นให้เร็วที่สุด นะครับแล้วก็ลงแท็กติก ที่มี ลำหักลำโค่นมากกว่านี้ ในการที่เราจะเจอทีมที่มีฝีเท้าเสมอหรือเหนือกว่าเราเราต้องยอมรับ ว่าเราจะต้องเจอทีมที่มีฝีเท้าเหนือกว่าเราเพราะเราใช้นักเตะอายุน้อย ซึ่งเป็นอนาคตของทีมชาติไทยตรงนี้ผมเห็นด้วย นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะต้องดูว่าเราไม่ได้เล่นกับทีมที่อ่อนกว่านะ เหมือนเราชนะติมอร์ชนะอะไรมาไม่เหมือนแล้วนะครับต่อไปเนี่ย เราจะต้องเจอกับทีมที่มีอายุเฉลี่ยมากกว่าเรา รูปร่างใหญ่กว่าเรา และมีรูปเกมที่เหนือกว่าเรา นี่คือสถานการณ์ที่ชบาแก้วเราจะเจอในวันที่ 16 ที่ถึงนี้ครับ
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร